ส่วนฉันก็เนียวตัวมาต้าไงล่ะ
อะไรคืออะไร
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้จัก
ครับผม
ไม่รู้จัก
<laughs> ม่านมุก Nobody ไหมเอาไหม
ตัดอีกเหรอ
<laughs> อ๋อนักตัดคลิป
เว้ย
เดี๋ยวขอดูกันให้กูคัดกรองก่อนว่ากูตัดอะไรมา อ๋ออันนี้หาอยู่ได้อยู่ไอ้สัส ม่านมุก Nobody สัส เอาไปบูทมา ไปบูทไป
<laughs>
เฮ้ยมึงดูอยู่หรือไง <laughs> ไม่วิ่งมาวะไอ้สัส ลิงมาลิงมาก็คลิกขวาใส่มัน
โอ๊ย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 
ใช้ปืน shotgun ยิงใส่มันปืน shotgun ยิงใส่มันเรียบร้อยครับผมผู้ชมไม่เป็นไรครับผมเราอาจจะรับเป้าไปนิดนึง
เออได้ไงล่ะ
แม่นมุกเดอะแรปเปอร์ไอ้สัส Wonder Girl มีแรปด้วยเหรอ
มีสิ
อีกเพลงหนึ่งที่มันกูรู้จักนี่คือเพลงอะไร
I don't care
I don't care นั่นมัน 21 <laughs> ไอ้เหี้ย
Wonder Girl ไงอีกสิ่งที่รู้จัก
Wonder Girl ไม่มี I don't care สัส
Nobody โอ้ย Nobody บัตเวียด
ใครเวียดอีกแล้ววะ
<laughs> ลวงออกนะ
เวียดสกายฟอสเตอร์ไงสัส
<laughs> บาฮีไง ทำไมต้องบาฮีแนวขวางวะ
มันเป็นการฝึกจุกซ้ายจุกขวาไงไม่รู้อ่ะ
<laughs>
แมวบ้านมึงหรือแมวบ้านใครวะ
ตูตูเดปตเตไม่มี แมวไม่ได้อยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงแมว
ไม่อยู่แต่มันไม่ได้ร้องมันนอนอยู่ เอาแล้วมึงโดนเฟอร์เคนแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามันออกไป
<laughs> กลัวทำเหี้ยอะไรไอ้ตัวนั้นมันชื่อทาโนเทโนส
เทโรส
เทโรสเหรอ
แต่ฉันจะไม่นั่งที่ตักหรอกนะ
กลัวทำเหี้ยหน้าตามึงน่ากลัวกว่ามันเลยวะเอาจริง เฮ้ย แฮม
Hammer down แม่งเลยแล้วกันแต่กูจะช็อตอีกเอาให้จบไปเลยค่อยๆคบไป
แฮมไม่เกี่ยวดิไม่เอาเฮ้ยไม่เอาแฮมดิ
อย่าล่วงกันไปทั้งคู่สองคนเรียบร้อยไปในเกมคนเก่ากว่านะครับผม แอบอยู่ข้างหลังนี่แหละ จะมีใครมาเอากูปะวะ มีคนเห็นกูไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกมีแต่พวกโง่
เข้าแล้วบอกกูจะปล่อยบ๊อบ
กูปล่อยบอทไปแล้ว
เอาแล้วบอกเลย ตีก่อความวุ่นวายในแนวหน้าแล้ว
คูในปัตตเนโมนี่ยินในปัตตเจ
อันจะไปกันกับป้าแม่จะมาซะอันจะกันกับป้าแม่อ่า Nobody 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 but you
ไรฮัทไรฮัท
ช่างแม่มัน เฮ้ย what the
แค่ลูซิโออยู่ข้างหลัง ลูซิโออยู่
ไอ้เหี้ยจะตายอยู่แล้วแม่งพุ่งหนี เอ้าใครอยู่นี่
ลูซิโอ
โอ้ยเหี้ยแรงแรงไอสัตว์ฟาร่าไอสัตว์ใช่วะ ไม่มีเหรอวะเราไปไหนอะฟาร่าอยู่ไหนอะ
มันชื่อโฮมบางยัง มิสเตอร์แฟรงกี้นี่คุ้นๆนะ
บังวะไอ้แหละ เบรกอีกแด้ไม่ได้กูนะครับผมตอนนี้ ฉันชื่อเวียดทุพพลภาพนะครับผม
ทุพพลภาพทำไม ป่วยเหรอ
เฮ้ยสกูจะช็อตแม่งเลยแล้วกันนะครับผม
ไม่เอาดิ
รักษาชีวิตซิมของมึงอะ
ป้อมกูยิงฟรีอยู่ป้อมกูยิงอยู่
เออพีอยู่นี่ไง ดิปเปอร์คิวไปดิกูจะปัตตัดเดย์
เป็นอะไรกับ Nobody นะ
แลบเนียนดีน่ารักดี
ออนเทนวินนักกี้
ไม่หมี
คอยนี่
แคนออก
คอย
เอ้ยมิสเตอร์แฟรงกี้
เหมือนเคยเจอ
เจอในวันพีซไง
ไม่ใช่เคยเจอกับมัน
ปาริมาจินะครับผม
ผลิตมาเจ้เองจีมารีแก๊งไงเราอะ
มันจบแล้วที่มาเล่นไง
จบแล้วสิจบตั้งแต่เชิดไปแล้วไอ้สัตว์
ไอเชิญไม่เกี่ยวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อะไรวะมันมาทำไมวะ
มันไม่เกี่ยวตั้งแต่แรกอยู่แล้วปฏิมารีแก๊งไม่มีมันอยู่แล้วไอ้สัตว์ มีพีรพาดเนี่ย
มีพีรพาดกับมึงไง ไอ้เบิ้มไม่นับด้วยตอนนั้น
เพิ่มด้วยเพิ่มไม่ค่อยได้เล่นจริง
เบิ้มนับเป็นประจิมมารีแก๊งเหรอ
เอ้าเราสามคนเองเหรอ
ป้อมด้วย
ตอนที่กูทำรูปมันมีแค่3คนเนาะ
พร้อมด้วยใช่
ขอยาได้ไหมขอยาได้เปล่าขอยาได้ไหม
ไม่โอ้มึงจะชุบทำไม
ขอยาได้เปล่า
สวัสดีครับผมเวียทุพพลภาพนะครับผม
ครับครับ เอาพอยต์ก่อนพี่
เฮ้ยมันมาฆ่ากูมันมาฆ่ากู
มันมาฆ่ามึงก็ไม่ใช่เรื่องของกูปะวะ
อ้าวไอ้หน้าหีไม่พูดมาหมานะ
เนี่ยมึงคิดว่าเรา the same team เนี่ยวะ
แปลว่าอะไรวะ ตูในปักตักเดนปะเดปะเดปะเดปะเป
อันนี้คือจะปักปักเปสมัน nobody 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 แอบมันจะปะจ
เซมูเอลแจ็คสันนะบัตเต
ู ไรฮัทวันไรฮัทจะทอยครับผม
อุ้ยเฮียโอ้โหติดแถบตายหน้าหีเอ้ย
มีแต่พวกควายนั่นแหละที่ติดทับตาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นเฮ้ยจังเห็นมั้ยน่ะอยู่ข้างนอกเรียบร้อย
เรียบร้อ ย อยู่หน่อยครับ
เรียบร้อยโดนตอกอีกฟ้าใส
มึงไม่หิวมิสเตอร์แฟรงกี้เหรอมันก็ปั่นอยู่แล้วนั่นแหละแม่ง
ไป แบบในห้องแบบชิลอะ
เออ เอาแม่งดิ ช่วยหน่อยนิดเดียวเองอีกนิดเดียวคลายหน่อย
มีเมอร์ซี่ฮิวไอ้เหี้ยเนี่ย
มาอีกแล้ว
มันต้องมีใครตายเพราะน้ำว่าวกูสักคนหนึ่งแหละไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไอ้หนูไปปั่นไอ้หนูไปปั่นแล้วหนูไปปั่นแล้วนี่ปล่อยนี่ระเบิดกันทีนึงนี่
มีล้อไงล้อตาย
EMP ยัดไป
เอออีพีไปดิ
ทำไมมีคนตายเพราะโมเทลคอมันวะ
เฮ้ยแล้วใคร contest วะไอสัตว์มันปั่นอยู่ข้างบนเห็นมั้ยน่ะ
เห็นละ
เนิบติด ไม่น่ามีคนตาย
<laughs> มึงไง
กูว่ากูพ้นแล้วนะ
อย่าไปคิดเองเออเองดิวะ
ตูนเดี๋ยวนี่ ติด
ชอบอะชอบมันมุกอะ
ชอบเดี๋ยวชอบอยู่แล้ว มันมุกกูชอบมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ทำไม
โอ้ย
เอ๊ะเฮียนี่ก็ยิงกูจังเลยเป็นควยลูซิโอไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี่ก็ตั้งป้อมที่เดิมตลอดนะ
โอริสามา
ไอ้ซอกนั้นน่ะนะ เขาไม่คิดจะพัฒนาไงวะ
ไม่ซอกอยู่ในหลังบ้านนั่นน่ะ
แน็ก
ก็มียังแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอ 1% ถ้ามีแล้วก็จัดไปเลย
1% 1% ไม่ต้องของก็ได้นะไว้นับ
เดี๋ยว
วินาทีเอา
What the fuck is that
<laughs> โคตรเหงาไอ้บ๊อบโคตรเหงาอะ
ได้ยัง
ได้บ้าบออะไรปล่อยไปตั้งนานแล้ว
ก็เมื่อกี้ตอนพี่จะได้แน็กก็ไม่ได้พอพี่ไม่ได้แน็กได้ไง
1% ก็ปล่อยไปเลย
ตัว พร้อมไหม
อะไรนะไอ้ทอบทำไมนะ ไม่ไหวโดนโอริสายิง
นี่ไงล่ะ โอ้ยโมเดลคอว่าวกู
ไม่ได้คอดิครับ
area deny ดิวะ area deny ดิวะ แค้นเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
เออไอ้บูดาเบสตายแล้ว
มันก็แค่แอบอยู่หลังโล่ไม่ยอมออกมาให้แม่งเลย้
โอ มิสเตอร์แฟรงกี้ ป้อมมันยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมน่ะ
เอาเมอร์ซี่ไป ใช่ใช่ป้อมที่เดียวเลย
มันต้องมีคนเก็บนะจริงๆแล้ว
ทำไมไม่มีคนเก็บวะที่ทีป้อมกูนี่มีคนเก็บจังเลยสัตว์
<laughs> มันไม่ได้หน้าที่กูด้วยจริง
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูเก็บตลอดเลยเหี้ย
เดี๋ยวกูไปวางทับที่มันจะได้ไม่วางที่ตรงนี้
ไอ้สัตว์
All systems checked out.
ดาร์ธเวเดอร์ไงชื่อมัน
จานเดเวน
I'm back in the fight. All right, game face
แอนออก
Positivity bot ครับผม
เป็นหนูแก
คือรีส ให้มันชูดบาทไว้สัตว์
ชูดวะ กูชูดไม่ลงมานานมากแล้วนะ
มึงไม่มีทริคไง
ติ๊กออทรีตเนี่ย
หลอกหรือเลี้ยว
เดี๋ยวไปไหนอะ
เดี๋ยวไปเหม่งจ่ายนะครับผม
โอ้โหออมเลนนี้กันหมดเลยเว้ย
ไอ้เฮียนี่มันเบิ่มเข้าสิงหรือไงวะปั่นอย่างเดียวไม่ทำเฮียอะไรเลย ไอ้เฮียลูซิโอเป็นควยเลยนักหนาวะฮะ
ว่าเรา
ไม่ได้มันเก็บยาแป๊บ
เฮ้ยเฮียเอ้ยใครแย่งยากู
ไม่ใช่กูแน่นอน
ลูซิโอมันผลักมา
เลย โอ้ยมึงก็ไปป้อมเป็นเฮียอะไรนักหนาวะ เออไม่ไปอีกควย ป้อมกูอยู่ไหนวะน่ะ
อยู่ตรงซอกรืบนะครับผม แอบไงมันจะได้ไม่ไอ้นี่
หน่อยบาบายาก้า
โอ้ยโดนอะไรเนี่ยโอ้โหป้อมมันแอบอยู่ตรงตีนบันไดเนี่ย
กูแอบบ้าง
เออ เอออย่าแย่งอย่าแย่งไม่เอา
ไม่
แย่งคนที่มันหอบเดินหอบแก๊สรู้เลยว่ะ
Find the hole
เอาแล้ว มันไปเสียงมันอยู่ทางไหนวะน่ะนั่นไงล่ะบาบายาก้าตายเลยสัตว์
Find in the hole เนี่ย <laughs> โฮบังยัง บรรยากาศเลย
<laughs> ชื่อมันนักบอลเลย
ไอ้โมเท
โมเดลคอฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ล ข้ามมันได้ไงโดนลาวาเซิร์ก
โมเดลคอมึงไง
โมเทลคอมกูก็มีแต่กู
ได้เหรอแน็กแป๊บนึงนะ
ติดจานอยู่ตรงนี้โดนลาวาเซิร์ก
โอ้ยเฮียเอ้ยโดนเฮียอะไรวะโดนอะไรวะโดนอะไรวะครับผม
เห็นไหมมันข้ามไม่ได้มันข้ามลาวาเซิร์กไม่ได้
โอ้ยมันฆ่ากูอีกแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ บอกเลยว่ากาปิตอนเซิร์ชนะครับผม แปลว่า
ค้นหากราวิตอนนั่นเอง
ถูกต้อง มึงไม่แปลว่ากาปิตอนด้วยวะ
กราวิตอนแปลว่าอะไรแรงโน้มถ่วงเหรอ กราวิตี้เหรอมาจากคำว่ากราวิตี้เหรอ
กาบิตี้ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่นะ
กราวิตี้คือค่ายเกมไง
เจ๊งเลยไอ้เหี้ย
จะไปเจ๊งได้ไงหรอ
เจ๊งเหรอ หมายถึงเราเนี่ยเจ๊งแล้ว
เราจะเจ๊งได้ไงมึงดูความโหดของ
ป้อมอยู่ไหนวะกูเห็นอยู่นะ
ป้อมเขาหรือป้อมเราป้อมกูอยู่เดี๋ยวพอยต์
แตกยัง กูจะถามถึงป้อมเราทำเหี้ย
แน็กเดี๋ยวพอมันเข้ามาเอาเลยนะ
ถูกต้อง อ่ะลอยอะไรอ่ะลอยอะไรเราอ่ะฮะ
ลอยอังคารไงสัส
มีคนเข้าข้างหลังนะแน็กแน็กมีคนเข้าข้างหลัง
ไมฟิลดีพอย นี่ไงระเบิดถังหัวเมอร์ซี่ไปแล้วผม
นี่ ทางหัวเมอร์ซี่อะไรเอาดีๆดี
เอาจะเอาก็เอาเลยถ้าพร้อมก็เอาเลย พูดอีกอ่ะ ตามหากาวิตอน
เฮ้ยกูตายอ่ะ
ซี่เนี่ย
ป้อมกูก็ตายอ่ะโอ้โห
ตายทุกคนตายทุกคน ตายทุกคน
เมอร์ซี่แฮก
ตายทุกคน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  โอ้กูพอเวลาไหม้เป็นกลุ่มเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยอันติเด้งอย่างไว เอาแล้วคราวนี้ไม่เกี่ยวกับกูแน่นอน
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วล้อเออ
โอริสาหนึ่งโอริสาจะตายโอริสาโลวันวันแม่นวัน
ปัดโกดไม่ทัน โมเดลคอยแล้ว
โมเดลคอมอะไรอะ
ไม่รู้
โมเดลคอมเออไม่ใช่แม่ผม
ป้อมยิงฟรีปะน่ะ
ป้อมยิงฟรีป้อมยิงฟรีอยู่แต่พ่อจะตายได้เนี่ย
ลูกมึงก็จะตายแล้วไหมอ่ะ
ป้อมยิงฟรีอยู่ป้อมยิงฟรีเออเก็บสามว่ะเก็บสามไป
เออ
อันนี้นี่ไงเล็งหัวเล็งหัวดีเล็งหัวดีๆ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 อีกตัวหนึ่งไหมเล่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไหมเฮ้ยเฮ้ยยังไงเล่ายังไงเล่า
ด่าใครอ่ะ นี่ไงไมฟิว
บริษัท
เออเถอะมีใครอีกอะ
มาแล้วมาแล้วอะถูกเหี้ย ก๊อปมีป่ะ
Play of the Game คนใหม่นะครับผม
จาก Destination คนนี้นี่เอง เอ้าอ๋อไอ้เฮียมันผลักสองคนอยู่นี่หว่าไอ้เฮียกระจอก
Oh, let's break it down!
เรียบร้อยขายปะน่ะ
ทำโง่ด้วย
<laughs> แป๊บนึงนะ